สวัสดีค่ะ ครูมณฑาพจนาถหรือว่าครูแอมค่ะ ประจำห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้สื่อการเรียนการสอน สื่อชิ้นนี้มีชื่อว่าบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องการวาดรูปด้วยโปรแกรม Paint ค่ะ วัตถุประสงค์ของสื่อชิ้นนี้นะคะ หนึ่ง ช่วยกระตุ้นการเรียนรู้เรื่องการวาดรูปด้วยโปรแกรม Paint สอง นักเรียนสามารถใช้เมาส์ได้ถูกต้อง และข้อ สาม นักเรียนสามารถวาดรูปด้วยโปรแกรม Paint ได้ค่ะ วิธีการใช้สื่อการเรียนการสอนชิ้นนี้มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
คลิกที่ My Computer ค่ะ เลือกไดรฟ์ D ค่ะ แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เราจัดเก็บงานไว้อะค่ะ เจอแล้วบันทึกคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ดับเบิลคลิกเลยค่ะ
เลือกการนำเสนอภาพนิ่ง ขยายให้เต็มจอ แล้วเด็กๆก็มาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ วิธีการใช้สื่อการเรียนการสอนชิ้นนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆตั้งใจเรียนกันนะคะ วันนี้ครูแอมขอจบวิธีการใช้สื่อการเรียนการสอน บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน เรื่องการวาดรูปด้วยโปรแกรม Paint ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ